สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวแลงกับยายเด้อจ้าเด้อ ทั้งคนเก่าคนใหม่ เบิ่งยายทาแป้ง อันสินอนจ้ะ มันกินข้าวแลงแล้วก็สินอน ทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะจ้ะเนาะ ทั้งประเทศไทยเฮา แล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะ สุผู้สุคนจ้า ที่เขามาติดตามยาย ก็มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มา มาจ้า ยายก็สิมีนี่ ให้เบิ่ง ยายสิให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อู้ย อยากหลบกล้อง <laughs> ย่านนั่นกล้องมันแตกจ้ะ มันตื่นผี <laughs> ตื่นผียายทาแป้ง นี่ก็สิมีผัดบักเขือจ้ะ ใส่หมู แล้วก็ใส่ใบกะเพรานะจ้ะ เก็บมาจากสวนน่ะ แต่ว่าหมูซื้อจ้ะ กับบักพริกจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นปลากระป๋องจ้ะ กินปลาบ่มีหัวนะจ้ะเนาะ <laughs> จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวยายจ้า มา มา มาจ้ะ มากินนำกัน โอ้ย กินแล้วก็สิหลับสินอน อุ้ยตาย กินแล้วก็สิหลับสินอนเลยจ้ะ อันโทรศัพท์มันขวมปุ๊บ พ่อแม่พี่น้องก็ว่ามันลูกอุกกาบาตลง <laughs> ยายทาแป้งนอน อากาศมันเย็น มันเป็นหวัด <coughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละอาหารยาย เนี่ยมื้อดีที่สุด <laughs> มื้อดีที่สุดมื้อนี่แหละ ให้กิน ให้กินนะ อาหารทะเล <laughs> ปลากระป๋อง สามแม่ครัว ของสามแม่ครัว รู้สึกว่าจืด เป็นจืดๆ นะจ๊ะ เอาใส่นี่บ่ ลืมใส่น้ำปลา ข้าจะไล่ไก่จ้ะ ข้าจะไล่ไก่ก็ลืมใส่น้ำปลา <laughs> ไก่ดื้อคัก มันบ่กล้าฆ่ามันกิน ย้านบาป จะซื้อกิน <laughs> มีแต่เขาลักไปกินนะ น้องว่าสิมาเอาอยู่ เอาไปเลี้ยง เขาก็สิให้อยู่ติ 400-500 <laughs> ซื้อข้าวค่ะ ซื้อข้าวให้แต่ไก่คนบ่ค่อยได้กินปานใด <laughs> บ่ให้กินมันก็วนอยู่นั่นน่ะ แล้วกาลิตนมันน่ะ โอ้ น่ะ ปีนเข้ามา เอากระติกกั้นไว้ก็บ่อยู่เบิ่ง ยายไปเบิ่งไก่ มันสิดื้อแท้หึ โอ้ย นี่สิจับถังอันนั้นเด้น่ะ ถังซุ่มเด้น่ะ ดื้อหลายอะ ไปสินมีกิน <laughs> ไปสินมี แม่ให้กินแล้วตัว ดื้อคัก เดี๋ยวปีใหม่ไปอยู่พุ้นเด้อ เมืองโกก <laughs> ไปอยู่หนองบัวลำภูเด้อ น้องสาวสิมาเอาไก่ <laughs> เขาเอาไปไก่ไปเลี้ยง เขาเฮ็ดฮั้วอ้อมบ้านกันว่าซั่น ให้เขาไปเฮ็ด อยู่นี่มันอันนั้น จอนฟอนก็หลาย นกกดก็หลาย ก็คนก็ เวลาเฮาบ่อยู่คนก็มาขโมยไปกินนะ ก็บ่ได้ว่าไผดอกว่า เขาขโมยได้ก็ให้เขาเอาไป <laughs> ถือว่าเขาเก่ง เขาเอาไปเลี้ยง เลี้ยงขายอยู่พุ้น มาขายอยู่พุ้นซื้ออร่อยมั้ง ใกล้บ้าน มาจับเอา มาเด้อ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ได้หยังกินแลงเนาะพี่น้อง ได้อีหยัง พากันได้อีหยังเนาะ กินข้าวแลงเนาะ คิดฮอดสู่ผู้สู่คนแล้วจ้าเด้อ สิเข้ามาติดตามยาย มื้อใดคันยายบ่ได้เฮ็ดคลิปลง ยายก็สิบ่เห็นคอมเมนต์ดีๆ เนาะจ้ะเนาะ อยากเห็น อยากแบบ อยากมีหมู่จั่งซี้น่ะ อยากมีหมู่เข้ามาทักทาย เข้ามาให้กำลังใจเนี่ย โอ้ย ยายดีใจคักจ้ะ อยากรู้จัก อยากมีหมู่ เดี๋ยวยายก็อยู่เมาะๆ แมะๆ คันบ่ได้ไปรับจ้าง ยายก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนอยู่เนี่ยจ้ะ ก็ไปหาหน่อไม้ ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพื่อแบบว่าอยากเห็นยาย อยากเข้ามาตามยายเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาติดตามยายก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อ ที่เข้ามาติดตามยาย ขออยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะเด้อ ไปทางใดก็แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งหลายทั้งปวงเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นรถลงเรือ ขึ้นเครื่องบินก็ให้ปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าอยู่ประเทศไทยเฮาหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ คุณพระรักษา ยายก็บ่มีหยังดอก ยายก็จนๆ จั่งซี้ล่ะ บ้านก็หลังห่างๆ จ้ะ แต่ว่าใจยายนะบ่จนจ้า ใจยายอะเผื่อแผ่ มีก็กินตามน้อย มีหลายก็กินหลาย เผื่อแผ่กัน บ่ได้กินดีนำเขาเจ้าดอก เพราะยายก็มีเงินน้อย มีแต่พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินเนาะจ้ะ ไปมื้อๆ พริกน้ำปลาผงชูรส ไปรับจ้างมากอะ ปลาผงชูรส กระตากอะ ค่าไฟค่าน้ำเนาะจ้ะเนาะ ก็อาชีพของมัน รปภ. หรือว่ายามเนี่ย ก็สิได้ส่ำใดเนาะ แถวบ้านนอก ได้บ่ถึง 300 บ่เฮ็ดก็บ่มีหยังกินเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้องดิ้นรน ต้องดิ้นรน ทุกคนก็ต้องดิ้นรนจ้ะ กินเกลือไป มันสิค่าซื้อข้าว ไปนายายก็ไปเช่าเขาไปจ้ะ เอาสิได้เท่าใด มีแต่หญ้าจ้ะ <laughs> สงสัยสิได้กินหญ้าแทนเขา <laughs> ก็ซื้อเขาทั้งไก่ ทั้งเลี้ยงไก่ แต่มีหมาตัวหนึ่งเนาะจ้ะ ก็ต้องให้เขากินสองเวลา คนกินจั่งใดหมาก็ได้กินส่ำนั้น <laughs> จ้ะ หมาก็ได้กินอาหารคือกัน มันล่ามเขาไว้ เพราะว่าถ้าปล่อยเขามาเขาก็สิไล่ไก่ ไล่กัดไก่ เขาไล่หยอกหรือเขาไล่กัดบ่รู้ แต่เขาไล่ขนาด เอาเขามาเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงให้ดีเนาะจ้ะเนาะ คนกินจั่งใด สัตว์เลี้ยงเขาก็ต้องได้กินคือกัน กินตามมีตามเกิดเนาะจ้ะ มีหยังก็กินไป เฮาบ่ได้ร่ำได้รวย จะได้เลือกอาหารกินดีๆ หรูๆ แม้แต่อันกุ้งทะเลตัวใหญ่ๆ ยายยังบ่เคยได้กิน ปูทะเลตัวใหญ่ๆ ยายก็บ่เคยได้กิน ว่าเกิดได้ใหญ่มากเลยนะ <laughs> ตอนนี้กิน เพราะว่าเฮาจนแล้วเนาะ ก็บ่มีโอกาสได้กินคือเขา อย่างดีก็ได้กินกุ้งที่นำตลาดนัดเขา ตลาดสดเขาขาย แต่ยายบ่ซื้อดอก มันแพงเด้ <laughs> อันกิโล 200 ก็ได้แท้ ยังนับตัวได้นี่ บ่ถึง 10 ตัว <laughs> ก็กินแบบนี้ จนกะซ่างมันเถอะนะ แต่เฮาบ่จนน้ำใจ ยายก็อิ่มแล้วนะ ขอให้พี่น้องสบายดีทุกคนเด้อพี่น้องจ๋า ความเจ็บอย่าไข้ ความเจ็บอย่าให้ เขาว่าจั่งใดเนาะ ขออนุญาตลืมสูตร ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อจ้ะเด้อ เงินทองไหลมาเทมาเด้อจ้ะเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า